สวัสดีค่ะ ถ้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube นิสาวอาข่าด้วยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นสวนข้าวของเราเนาะ ไม่ใช่สวนข้าวของเราสิ สวนข้าวของพ่อแม่นะคะ ข้าวสูงกว่าคนอีกนะทุกคน ดูสิ สูงมาก ช่วงนี้ก็หอมกลิ่นข้าวเลยนะคะทุกคน นี่ข้าวสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็ใส่เสื้ออาข่ามานะคะ เสื้ออาข่านะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเสื้ออาข่านะ ดูสิคะ ข้าวสูงมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครเห็นก็เข้ามาทักทายกันได้นะ อันนี้จะเป็นทานตะวัน นี่ค่ะ แต่ว่ามันช่อเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นช่อเล็กนะ เดี๋ยวให้ดูช่อใหญ่ ช่อใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าคนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ใหญ่มากทุกคน นี่ทานตะวันใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามือค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่สุดๆ ดูสิคะ ใหญ่มาก โห หมวกค่ะ นี่ก็ข้าวของพ่อแม่นะคะ ข้าวดอยนะคะ ปลูกกินเองนะทุกคน สนใจอยากมาเที่ยวชม ทักเข้ามาได้นะคะ ข้าวกว้างมาก สูงกว่าคนอีกค่ะทุกคน เราสูง 162 นะคะ สูงกว่าคนอีกนะ ตรงข้าว โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูต้นข้าวเต็มๆกันเลยเนาะ โอเคค่ะ
ได้ยัง
วันนี้หาว่าถามว่าได้ยาย
พูดไปพูดไป สวยไหมคะ
บายบายใหม่ ก้มนิดหน่อย
ดูมันให้กูทำแบบถ่ายที่เผยอย่างเงี้ย
เออมึงอย่าพูดนี่ นี่ ให้เห็นชุด
อุ้ยขากูแบบ โอ้ยไม่น่าใส่ขาสั้นมาเลยทุกคน
ข้าวกำลังท้องอยู่นะคะ
อุ้ยสวยจัง
เอามา เอามา
ข้าวไม่สวยเนอะ
เอามา
อะไร
พี่
แฝดมาแล้วนั่นแหละ
พี่ต้องส่งให้หมูแล้ว
เอาข้างหลังล่ะข้างหลังล่ะ ที่นี่มันไม่ค่อยสวยเข้าที่เนี่ย
แม่ไปนู่นแล้ว
นี่ไม่ต้องเข้าไปแล้ว เอาไม่ต้อง
ทานตะวันก็มีเนี่ย
แค่มาเห็นข้าวเนี่ย
นี่ค่ะ
ไม่เอาเหรอ จริงๆเราทุกคนถ่ายกับ กำลังเก็บ
ได้นี่มีจ่อไหมอ่ะ
เอาไว้
เออต้องหาข้างๆด้วยใช่
ตรงนี้ก็เป็นสวนข้าวของเรานะคะ
ให้เห็นหมวกไงอ้าว
ดูชัดๆกันเลยเนาะ
แล้วก็หาตรงๆเลย
นี่เลยค่ะ สวยมาก
เฮ้ยไม่ต้องตีเฮ้ยตรงๆมองไปข้างนู้น
ตรงๆคือ อ๋อเออ
อันนี้ก็เป็นสวนข้าวของเรานะคะ
บรรยากาศยามเย็น
สวยมากค่ะ
ตอนเย็นนะ
กระโปรงนี่คือแบบ ยังไงอะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆเนาะ เข้าไปดูใกล้ๆกันเนาะ นี่ปลูกข้าวกินนะคะข้าวดอยนะคะนี่นะ
ทุกคนเราไม่ได้ว่านะจริงๆอะไร ไม่ได้ว่าขนาดนั้นนะจริงๆสวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ไร่ข้าวนะคะนี่คือแม่กับพ่อเรามาส่งนะคะนี่เราก็อยากถือกระเป๋าแบบนี้แต่ว่าเราไม่ได้เอาขายาวมานะทุกคนเราอยากใส่ขายาวมากเลย
นี่ค่ะ
ทุกแบบกางเกง
ข้าวนะคะ
โอ้ทำไมเสียงสมองบางก็บอกให้เนี่ยเราจะกินขายาว เดียวแล้ว พอแล้ว เอาไปถ่ายครบหรือยัง
ฮะ ยังก็มีที่พี่ดานะไง ส่วนข้าวนะคะข้าวสูงกว่าคนนะคะตอนนี้ สวยมาก แล้วก็มีทานตะวันดอยนะคะปลูกเองกินเอง นี่ค่ะ ทานตะวันดอยนะคะปลูกเองกินเองนะเดี๋ยวให้ดูเนาะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ แกะเองกินเองนะคะนี่นะคะ สวยมากทุกคน นี่ก็จะเป็นข้าวนะคะ เป็นข้าวสวยนะคะทุกคน โอ้โหสูงกว่าคนอีก ต้นข้าวสูงกว่าคนอีกนะคะ นี่ค่ะเยอะมาก แล้วก็ข้างบนนู้นก็จะเป็นกล้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นถั่วดินนะทุกคน นี่ค่ะ ถั่วดินสวยๆบ้านเราก็มี ภูเขา นี่ค่ะ เมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยนะคะ
อาบาเธอไม่มีพีดีเลยเหรอเนี่ย
เราก็มาถ่ายเสื้อขากันนะคะทุกคน วันนี้มาถ่ายรูปเนาะ แล้วก็จะเป็นภูเขานะคะ สวยมาก นี่ก็ลายเข้ามีทานตะวันนะคะ ดอกมันนี้หมดละ เดี๋ยวให้ดูทานตะวัน ที่ยังออกดอกนี่ค่ะ สวยมาก นี่เป็นข้าวดอยนะคะ ทุกคนข้าวดอยนะ นี่ทานตะวัน ยังมีดอกใหญ่ๆอยู่นะคะ เมื่อวานฝนตกเนาะ ต้นข้าวก็ล้มไปเยอะเลยค่ะ โอ้โหวันนี้ใหญ่มากคน นี่ทานตะวันใหญ่มากค่ะ ทานตะวันยักษ์ นี่ค่ะ ใหญ่มาก นี่ค่ะดอก นี่กำลังจะเริ่มแก่นะคะ
โอเคค่ะทุกคนได้ดูธรรมชาติของบ้านเรากันแล้วเนาะ สวยไหมคะ คอมเมนต์ใต้ YouTube ได้เลยนะคะ คอมเมนต์ใต้เพจได้เลยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้เลยนะคะ นิสาวอาข่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็น เสื้ออาข่าของบ้านเราเนาะเสื้ออาข่านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ